เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย หนาวหนาวหลายแล้ว มื้อนี้หนาวครับ หนาวมากที่สุดเลย มันเย็น เย็นไปหมดเลย เย็นเข้ากระดูกเลยละ อาการของเรามันเป็นยังไงครับผม บอกหมอมาสิ อาการฮานอยของเฮา มันเป็นจังได สายรูดอีกอาจจะเจ็บ เจ็บ มันจะบ่ฟันธงรูดเลยล่ะ โอ้โห มันเจ็บ หมอมาให้เลยครับ อันโซรูดของเฮานะครับ ตัวเด่นเอามาจับ ที่ว่าจับ ตัวเด่นของเฮา มันก็ยังเข่าอยู่นะครับเนาะ แต่ไปเข่าน้อยสุดท้ายถึงที่ว่าตัวเด่นจะมีแค่ จะมีหน่อยตัวถ้าเป็นตัวเด่นเอามาวิ่นกันนะครับ เอามาวิ่นกันมันจะเลขมันจะน้อย มันก็ยังเข่าอยู่ครับ มันจะมาน้อยสุดท้ายเนาะเมื่อวานนี่ หนาว หนาวกับฮานอยน้ำผอมครับ ฮานอยก็ตาย ลาวก็ไปบ่ฮอดเนาะ ลาวก็ไปออกลาวบ้านนอก ลาวก็ไปไม่ถึง ลาวออก 52210 ออกเลขต่ำเหลือเกินครับ ไปออกลาวบ้านนอก 52เฮา อันตรายแล้ว เข้ากันเข้าน้อย ตัวจอกับเข้าน้อย VIP พุ่นครับ ถ้าผู้ใดยังตามอยู่กะ สู้ๆ สู้ๆต่อไปเด้อครับ คนลงเฮากะ สู้คือกันล่ะ มาลงเป็นแนวทางให้คือเก่าแล้วครับผม จักเป็นแนวใดเนาะ มากับมาน้อยสุดท้าย ตัวที่เด่นตัวเด่นเอามาวิ่นกันก็ยังเข่าอยู่ครับ ถ้านับเบิ่งแล้วมัน6งวดติดนะครับเนาะ6 7 6งวด7งวด7ติด ตัววิ่นที่ว่าประมาณว่าตัวเด่นที่เฮามาเห็นเฮ็ดตัวแดงแล้วก็เอาตัวเด่นอีกตัวหนึ่งมาจับ มันก็ได้ตัววิ่นมันก็จะได้หน่อยตัวก็ยังมาติดกันหา6งวดครับ ที่มีคนคอมเมนต์ไว้นะครับเฮาก็เลยมาลองจับเบิ่งครับ มันก็มาอีหลีครับ มาอีหลี สายรูดนี่อาจจะตายแล้วเนาะ2มือเนาะ สายรูดที่ว่ารูดตัวเดียว อันตรายครับบ่มาให้เลย ดันไปออก414เฮาให้449เนาะ โอ้ยบ่มาครับ มันหามอยู่ครับ แต่หามก็ระแบบ อันตรายแล้ว ทั้งหนาวทั้งเว้านะครับผมเนาะ หนาวหนาวเข่ากระดูกพุ่นละมันหนาวหลายมื้อนี้ มาไปต่อเลยครับท่าน ยี่กีบวกล่าหุ้น เขาแล้วก็ยุดเนาะเป็นแนวทางด้วยครับผม ยี่กีบวกล่าหุ้นประจำงวดวันที่12มกราคม จัดไปครับ3กับ8วิ่งลูด3กับ8ครับ หนาว ถ้าเมืองที่ท่านผู้ชมเมืองที่หิมะตกคือจะหนาวมากๆเลยนะออกไปไหนวงบ่ได้เลยเนาะเฮามันขี้หนาวอยู่แล้วครับ หนาวหลายขนาด แค่เมืองไทยหนาวหน่อยๆก็ยังว่าหนาวหนาว มา ฟังผล ฮานอยกันจักหน่อยครับ ฮานอยพิเศษ414ล่างออก08เจ็บใจหลายเด้อพี่น้อง เจ็บใจว่ามือที่เฮาให้ศูนย์มาเนาะ มือที่เฮาเจาะศูนย์ มันหลอกเฮาขาเฮาทั้งเป็น มันไปเด่นไปดังกับตัวอื่นตอบอาจารย์ท่านดังนำล่ะครับศูนย์ แล้วมันก็กลับมาขาเฮามือนี่ที่เฮาให้เน้นตัวแดงคือ08เจ็บใจคักบักคักคุณล่ะครับผม มันมาขาเฮามือนี่ มันมาศูนย์ยาวเลย ฮานอยปกติออก507มาอีกครับ07ล่างออก0ล่างออก80ขาเฮาตลอดเพราะมันออกตัวโตเก่า3โตเลยครับศูนย์นี่มา3อันเลยครับ เจ็บตรงนี้แหละครับมันบ่มาให้จักเทื่อเก่าเฮา ส่วนมันออกแต่ตัวเก่าครับศูนย์กับมา VIP ออก185บนเขานะครับเขา58เนาะ ที่ว่าเอาตัวเด่นมาวิ่นก็จะได้แค่6ตัวเมื่อวานนี้ครับ มันกะเข้ามาติดติดกันเลย เลขวิ่นกัน เขา มา4-5งวดแล้วครับเลขวิ่นนั่นครับผม เลขวิ่นเมื่อวานมันจะได้6ตัว มันก็จะมี8558อยู่ครับ เอาตัวเด่น4ตัวที่เฮาเป็นเน้นแล้วก็เอาตัวเด่นอีกตัวหนึ่งมาวิ่นนะครับเมื่อวานมันจะมีแค่6เลข6ตัวบางมือก็บ่ถึงครับมา ต่อกันเลยครับ ฮานอยวันนี้ ประจำงวดวันที่12มกราคม ทำคำนวณได้7เด่น7กับ6ครับ คำนวณได้เด่นตัวเด่นเฮา7กับ6 7กับ6 มาตัวแดงครับ ตัวแดงตัวเน้น76 78ตัวแดงด้วยครับ76กับ78ครับ7จับคู่มากก็จะมี70 73 75 79รูด7รูดอีกแล้วเนาะมือนี้ตายอีกบ่ หรือว่าจะจับ10โตก็ได้นะครับ10โต ที่เฮาให้เจาะหรือว่าจะ เล่นเฉพาะตัวเด่นครับ ตัวเด่นหรือว่าจะเล่นเฉพาะตัวเด่นนะครับผม ตัวเด่น แล้วก็เอาไปจับคู่ก็วิ่นครับ แต่ว่าเขาก็ได้จับไว้แล้วจับไว้ให้แล้วครับผม7 76 78 70 77 75 79รูด7จัดไปครับผมมา ต่อกันเลยครับ กับ6 6ครับ6จับคู่มากก็จะมี65 68 68เป็นตัววินนะครับ65 68ตัวกันครับ21กับ18จัดไปครับถ้าจับคู่กับตัวเลขก็จะมีแค่10ที่จับให้ก็จะมีแค่10แต่ถ้าแม่นเอาตัวเด่นเล่นเฉพาะตัวเด่นมือนี่ก็จะมีแค่3ตัว76 78 68ถ้าเล่นตัวเด่นมือนี่จะมีแค่3แต่ถ้าเจาะ10ตัว ถ้ารูดบวกกันนี่ก็จะเป็น9 10 11 12 9 10 11 12จะเป็น12ตัวถ้าสายรูดถ้ารวมหมดจะเป็น12ตัว จัดไปครับผู้ใดมักวิธีแนวเหรียญทางใดจัดไปเด้อครับผมเป็นเพียงแนวทางเลือกให้ท่านผู้ชมนะครับผม กะเลขก็ต้องมีเขาวิรุธนะครับผมเนาะเปิดใจครับเปิดใจว่าเราไม่เก่งพอที่จะ ได้ทุกงวดนะครับผมเนาะ เล่นตามกำลังแล้วกันครับเล่นตามกำลังเงินของเฮา ตาละบาท2 บาทไปครับถ้าพวกเขาก็ขอให้ตามครับผม มาต่อกันเลยครับจับ7ตัวครับจับ3ตัว3ตัว176 178 968 678ครับผมจัดไปครับผมเป็นเพียงแนวทางให้ท่านผู้ชมนะครับผม กะ เลขรุดเท่าก็ต้องบ่มีหยังมากมายครับนอกจากคำว่าขอโทษครับผมมันไม่มีอะไรพูดนะครับผม นอกจากคำขอโทษฝากให้กำลังใจคือเก่าครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ หรือว่าผู้ท่านผู้ใด เป็นบุญเป็นท่านกดแชร์ไปก็ได้นะครับผมให้เขามารับชมเป็นกำลังใจกับทางช่องครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ที่มารับชมขอให้มีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆปังๆกะยังอยากให้ท่านผู้ชมอยู่น้ำกันอีกไปยาวๆนะครับผมตัวเลขก็ต้องมีเขาไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าหนาวเหลือเกินครับท่าน โอ้ย